เดี๋ยวอีป้าเอามาให้ โอ้ขอบคุณเสียงงาม
มาพี่น้อง มากินเมียงปลาทู ไงนี่มักข้าวปุ้นใส่ถ้วยนั่นละ
จ้า
เอา กิน
ใส่หยังให้มันน้ำปลาบ่
บ่ใส่หยัง
โอ้ยอ้วนมาเด้อ
บีบ่กินบ่ มาเด้อพี่น้องมากิน
เมียง
เมียงข้าวปุ้นนี่ บรรยากาศ ลมวอยๆเย็นๆนี่ล่ะ หน้าแล้งบ้านเฮาหน้าหนาว อยู่ท่ามกลาง ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะ มา ยามาออกมากินเมียง ไอ้นี่ก็กินข้าวปุ้น
ผู้ใดไปใส่
ตักน้ำให้กล้วย
เปลี่ยนกล้วย
น้ำไปกล้วย
เออหน่อยๆก็ไปเฮ็ดเป็น
ยังก็
ปลาคือบ่เลี้ยง
เอ้ย
เลี้ยงมันแล้ว
เป็นตาเด็ดแต่
เนี่ยให้มันกินแล้ว คือจะเผ็ด น้ำเลยได้ไม่เป็นหรอก
แซ่บเลยล่ะ สวัสดีครับพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันห่อเมียงห่อเมียง เมียงสลัด
เมียงปลาทู
เมียงปลาทูใส่ข้าวปุ้นครับผม นี่แซ่บๆน้ำกัน
อีหลามันนัวบ่ล่ะ
ใส่ผักซี่บัวเพิ่นตั้งกินทั้งสั้นตัว
ตำใส่หยังมันบ่
เดี๋ยวใหญ่ขึ้นเพิ่นก็สิส่งใส่บักพริกกินเอง ก็แกะปลาทูใส่อีหล่าใส่เนื้อปลาทูบ่ ปลาทูตัวใหญ่ดีใช่ปะ น้ำจิ้มแพ้ว่าตำน้ำจิ้มถั่วตัดพี่น้อง นี่ ใส่ไปเลยแล้วก็ห่อ เห็ด
เฮ็ดหยัง
<laughs> มันกินอยู่
รถผู้ใด
ก็สามรอบเท่าไหร่
สามรอบเพิ่นว่า
น้ำ
มันไม่สามรอบไปไหน
สามรอบไป
สูบปลา
เฮ้
รอตะบอนเอาไปสูบปลา
แซ่บตัวล่ะ น้ำจิ้มจังซี่ กินเมียงหอยแครงไหม เรื่องสิแซ่บ
ขาข่อยกลับมาข่อยว่าข่อยสิซื้อกุ้ง
แม่นอยู่ อืม
ตอนข่อยย่างเข้าไปตลาดนะข่อยเห็นมาแล้วถาดละ100
โอ้ยได้หน่อยๆนึง
ย่างออกมามันเบิด
มันบ่ได้หลายเด้
ป้าสินอนนี่แม่
ใส่กับหอม ใส่ปลาทูมาแม่
ก็คือน่องควายนั่นล่ะ เขายัดข้างใต้ นี่มันกระดุ้งขึ้นซื่อ
ข้อยคือเห็นมัน ได้
น้ำ
มันตูม
คือหลาย
แข็งเขาใส่น้ำแข็งเข้ามา
น้ำแข็งข้างใต้
อืม
กินกูโตนี่แหละ
อืมเอาบ่ลูก
น้ำแข็งใส่จาน
แม่เอาให้
นี่น้ำจิ้มไหมอุ้ยมาเบียร์ จ้า มาได้ดิ
สู่เขาซื้อเป็นโลกก็ได้
เป่าก่อนจ้า
อ๋อแล้วกูหมเก็บห้องเขา
ว่างเขา
เป่าจ้าเป่า
แซ่บคักพี่น้อง
โดนๆกินแซ่บอยู่
อืม กลาง นี่กลางเหรอ
อืมแม่บีแล้ว
ที่กลางบ่ล่ะสันหลังมันน่ะ
บ่
เป่าเป่ากันไม่ทอน
ป้าดมากินคำใหญ่แท้
กินเลย กินปลาทะเลจะได้หัวดีๆ
อืม
<laughs> บ้านเฮาไก่ทะเลเฮาก็ได้กินอยู่ได้ล่ะ
น้ำจิ้มสุดยอดเลยว่ะ พี่เห็ดเป็นปะ
อ่างเนาะคนเนาะ คนเนาะอันใดก็เฮ็ดเป็นเบิดล่ะแต่แม่นี่ อีพ่อเนี่ย
เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวทะเล ไปบ่
โควิดนั่นเบิดเนาะ
เดี๋ยวพาไป กิน กุ้งเผา
อืม
เอาหวีมานั่ง
เอาไปอย่างวะเนี่ย
ไปหมองหันเนาะพ่อเนาะ
กินคำเดียว
ฮะ
เป็นยัง
กูยำบ่แดก
สะแมสะอีหยังก็ฮอด
แต่แม่สะ
กูยำ
หาแต่แม่
มองใดก็
บ่แหลก
นั่งรถใครนั่งได้อยู่
ดำ
บ่แมนอิหยังก็
สะแมดำ
กูเจ็บเป็น
เออ
สะแมเออ
ฟันกู เจ็บ
แต่แม่สะ
เจ็บนี่
สะแมหยังพ่อ แม่เศร้าแล้วหรือ
กูยำบ่แหลกเทิงกูเผ็ด เจ็บเหงือก
คือเฮาไปไหม
ที่คนขายกุ้งยักษ์ข่อยบ่
คนขายปู
เออคนขายปู
อ่า
อืม
เพิ่นว่า
เพิ่นรู้จักเขาลุงเด่น
ถ้าพี่หน่อยมา โทรมาบอกผมนะผมจะเอาไว้ให้ว่าท่าน
เพิ่นยายเล็ก
เออเพิ่นจะว่าเล็กเนาะ
โอ้ตอนนั้น อันพากันไปย่างเงินปูนบ่เออ
เออกูตื่นอันนี้กูว่ามัน
สดๆเลยเนี่ย
เออ
เพิ่นเอาขึ้นมาจากทะเลเลย
อยู่อัน เออ ที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นแฟนคลับน่ะ
ถ้ามาโทรมาบอกผมผมจะเก็บไว้ให้
มีเบอร์เราอยู่
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
เอาผมลืมใส่ปลา
ออกไป
ก็เป็นหยัง
ที่พานสายไม่
นั่นแหละ
อืมอิหยังคือมากองอยู่พี่
อืมอืม ไปพุ่น
น้ำจิ้มแม่สุดยอดพี่น้อง เบอร์ว่างอลังการ แซ่บ
อะไรตัวนี้แม่แท้
เฮ็ดบ่
เรากินข้าวแล้ว
เราหยำบ่ได้ เพราะว่าเราปวดแขว
ยำยังบ่ได้ โอ้ ครับไง
ซื้อแม่ใหญ่นี่แล้วว่าปลาทูข่อยแซ่บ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 อีหลี
ปลาทูเรามันเหนียว
จ้า อีหยังลูก
จ้ะมันบ่แข็งเนาะ
อย่างปลาทูเอ้ย
บ้ามึงไง
เอิ้นลุงไหม
เออลุงกินข้าวไหมลูก
เอิ้นไหม
เอิ้นอีลุงมากินข้าวพุ่นพุ่นอี
พี่
แนมหา
ลุง เอิ้น
ข้าว
ได้ยินบ่ไหมเอิ้นอีก
กันทั้งสี่ละเอา
เอิ้นอีกลุงบ่ได้ยิน
โอ
เอิ้น้อีลุงมากินข้าว
ข้าว
เอิ้น
เอิ้นลุงเอิ้นลุงกินข้าวไว้ฮะ
เอิ้น
ตีตาเป็น
เอิ้น โอ้
อืม ขาว
ลุง ลุง
เอิ้นกินข้าวดีดี
เอิ้นไว้
แม่หาผ้าขาวเนี่ยเอิ้นแล้ว
เอิ้นแล้วเอิ้น
ออกมาเอิ้นแล้ว
ควักมือเอิ้นคนแล้ว
หืม
ยำละ
ดำ
ขาว
ขาว
เฮ็ดซะบ่
เผ็ด
เอิ้นลุงไว้โอ้
เอิ้นอีลุงมากินน้ำ
ข้าว
ครับ
เออถอยมาถอยมาให้มันลงเลย
ปุ้น
ก้นมึงมัน
ลุงขาว
จอน
ตอนที่เห็นมาเพชร
เอาซ่อนเอา
นั่งลง
ฮะ
จนที่ไปใส่จน
ไปเบิ่งป่าไป
ไปเบิ่งป่า
ผุดน้ำลุงผุดนะ
ลุงป่าจน
ไป
รอบป่านั่นจน
ปอคอน
เออ
ไป
เพราะว่าเดี๋ยวมื้อวานข่อย
ย่าง
ปีนี้เขาบ่ได้ปลาขอนเนาะ
อืม
ไว้ไผเนี่ย
น้ำ
เกี่ยวหัวปี
ไปหาขุดอีปูอยู่
น้ำมันไหลอยู่เนาะ
น่ะมันมีคือหน้าเลย
อันนี้มันลึกอยู่ข้างเฮียนพุ่นมันแฮ่งตื้น
แต่ว่าให้นี่ก็มีอยู่เด้
น้ำบ่
เป็ดลงไปแหบ
เป็ดลงไปกินแล้ว มันบืนหนีแล้วบืนลงสามันแล้ว
น้ำมันจะน่าเลย
บ่มีนั่น นี่แหม่
หมอรามกล้วย
หน้าพ่อใหญ่ หยังก็
ถอน
ว่านั่นเด้ เราเห็นน่ะ
นี่แหม่
มันเห็นมีแต่ปลาเข็งปลากระเดิด
ข่อยเห็นไข่ปลาทูอยู่นี่ไปซะ
ไปกินแล้ว
เดี๋ยว เจ้ารักกินไข่แล้ว ไข่ผักนี่มันกันนะ
แซ่บเด้อใส่ผักกาด
ใช้ผักกาด กะหล่ำกาดขาว
ลุง อื่นพักเว้ยเออไม่ดำดำ
อืมอืมอืม อืมวาง
ขาว
ไป
เฮ็ดดีๆแม่
ทางไหน
เดี๋ยว
ขาว
ไป
มันปลดไปยังไงอ่ะ
ปลดผ่านไปเลยนั่นแล้วนั่น
โอ้ยมันของเลย
เดี๋ยว
จะเอาโปรตีนไปอยู่
ทกตัวพุ่น
เดี๋ยว
ที่ดิน
ขามันของ
ผ่าน เออปลดตัวพุ่นละ
หมากับข้านพวกหมาน่ะ
ไปลูกไป
ดำผ่าน
ลุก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 
ไปไหม ไปเร็ว
ลุกลุก
มันตีนอนเต็งไง
เอาเครื่องก้นพร้อมมันนี่
ตั้งคนกับผ่านเอา
โอ้ยหลายลูกข่อยไง
หาของไหม
เอามาทางนั้นนะเส้น
หาของไหม
ยังดีตา
ยาง
อย่างแถว
ปาด เดี๋ยวจักบ่ายสามมึงจะอาบน้ำเด้อเดี๋ยวพอสูบน้ำให้อาบยังอุ่น
จังอุ่น
แพ้พอเสีย
แทนที่มันขึ้นจากบาดาลไหม
ขึ้นจากบาดาลอุ่นเนี่ย
มันสิเย็นนี่มันอุ่นไหม
อยู่ใต้ดินเนาะ น้ำอุ่นดี
ก็ย้อนมันเล่นได้อีนี่
ไปแล้วคนบ่ดื้อ
อืม
นี่เออ
อืม
เจ้ากับเฝ้าอาบเด้อ
นี่นี่เดี๋ยวนี่
สูบเจ้าอาบเด้อ
ถ้าคุณนี่นี่นี่ถ้าเบิ้งนั่นนี่
ข้อยอาบซุมื้อเด้อล่ะเขา
นี่
เป็นแนมหนากันติ
เพราะฉะนั้นอาบไปเลยคือมาถิ่มใบเรื่องข่อยอาบไปเลย
หนาว
ข่อย
นี่แม่เนี่ยนี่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  นี่
ตาได้ด้วย
เช็ดขี้มูกนะ
อ่าน
ล่างขาล่างแข้ง
ก็มันบ่แม่นอาบ
อย่าโพเลยบาน
ลงแล้ว ลงแล้ว
ไป
ลงฝึกถวยซะ น้องสิตกซ่าน
คิดหอดสมัยเล็กหน่อยเนาะ ไปโรงเรียนนี่ว่ากินหมูกเว้ย
ตำหุ่งเผ็ดๆดิ
บ่แล้ว
เบิ้งเบิ้งแม่เสียวเฮ็ดให้
กับแก้ว
แล้วคนปากกระแตกมาเนี่ย
อืม
เลือดเต็มปากเลย
ยังหาได้ดี มันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อิหยัง ของแม่นบ่มีเน็ต
โอ้ของ
โอ้ลม ฮะ
บ่อันบ่เล่นเนาะ
เอานี่ เอาให้แม่เฮ็ดให้เอาแม่ แม่เฮ็ดให้
ย่าว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายลูกผู้ใดวะเนี่ย
เอาว่าหั่น
เอาแม่
ฮะ
เฮ็ด ย่างบ่ไหวแล้ว
เฮ็ด
ไปพี่น้อง
แนมเห็นแล้ว
นี่กวนแล้วแซ่บมากครับผมไปก่อนสวัสดีครับ
อ๋อ